โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่างฤทธิ์นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปงานตัว iPad นะครับ เป็น iPad Mini สอง
ฮัลโหล
ครับผม
เออทำอะไรอยู่
ตัวนี้อาอาการที่ลูกค้ามานะครับ อาการจะเป็น
ฮะ
ทัชสกรีนรวนครับ เวลาเราพิมพ์งานพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่อยู่คนเดียวเหรอ
มันจะเป็นการรวนกดตัว
อ๋อเหรอ
K ไปเปิดตัว
ไอ้
O บ้าง
ดูนั้นให้พี่หน่อยไอ้ touchpad
กดตัว K ไปเพิ่มตัว P ได้ อะไรประมาณนี้ครับ
touchpad เอหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดสี Space Gray ที่นู่นมีไหม
ตอนนี้ก็ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถพิมพ์ได้ปกติแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูนะครับ
สี Space Gray เออ
ไม่
จะลองมานี่ test นี่แหละ พอดีที่ทำเหมือนว่าตัวตัว C หลุด ที่เนี่ย
โอเค ปกติแล้วนะครับ
เออทับทับไม่ได้
เรียบร้อย ทัชสกรีนได้ปกติครับ
ตอนแกะแบตไงเปลี่ยนเปลี่ยนคีย์บอร์ดเปลี่ยนคีย์บอร์ดเปลี่ยนแบต
ปกตินะครับ
เปลี่ยนคีย์บอร์ดด้วยใช่ เพิ่งเปลี่ยนเสร็จนี่แต่ว่า
โอเค ตัวนี้จะเป็นปัญหาที่ทัชสกรีนนะครับ
กะว่าจะ test ไง touchpad ใช้ไม่ได้
โอเคครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาหรืออยากสอบถามอะไรก็สามารถ
ก็เลย ยังไม่รู้ เพิ่งเปลี่ยนเสร็จเนี่ยก็เลยประกอบพอประกอบเสร็จ
ทักเข้ามาในทางแฟนเพจก็ได้
ก็เลยเปิดเครื่องดูอ๋อ touchpad ใช้ไม่ได้ก็เลยลองแกะมาดู
หรือว่าจะเป็น เดิน walk walk in เข้ามาทางหน้าร้านก็ได้นะครับ
มีแพ้ข้าม
ตอนนี้ Smile IT Service จะมีทั้งหมด สาม สาขาด้วยกันนะครับ จะมีเมกะบางนา
พี่เห็นที่ส่องกล้องกล้องส่องดูแล้ว
เอ่อ Terminal Asok แล้วก็
ตัว C หลุด
Union Mall ครับ ตอนนี้จะมีทั้งหมด สาม สาขา สาขาใหม่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ สามารถติดตามติดตามได้
เจ็ดศูนย์แปดสี Space Gray
ทางแฟนเพจครับผม โอเคสำหรับวันนี้
มีอยู่ใช่ไหม
ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ